น้องณวิยากำมันกุลนะครับ ผู้ส่งเข้าประกวดสำนักงานพิมพ์ใจไร้สกุล
เวลาหมดไฟอันแรกก็คือทีมงานของเรา ถ้าเราหมดไฟวันนี้ แล้วเราเวลาจะไปพูดกับทีมงานของเราเนี่ย คำพูดสายตา มันก็จะไปกับเราแล้ว มันก็เลยเวลาหมดไฟก็คือ มองกระจก หมดไฟแค่คุยกับกระจก แล้วก็ไปต่อกับทีมงาน แล้วที่สำคัญค่ะ ลูกค้า อย่า เวลาไปขายงานเนาะ บริษัทเนี่ย ทุกคนดูที่ Google ได้ มิตรแท้เป็นแบบไหนอะไรแบบไหน ส่วนของสินค้า มิตรแท้ตอบโจทย์อยู่แล้ว เสียงสั่นนะคะตื่นเต้นมากเลย เฮ้ยขอกำลังใจหน่อยค่ะพี่พี่ ค่ะ ที่สำคัญลูกค้าค่ะ เหมือนที่หนูว่ามิตรแท้เขาดูใน Google ได้ สินค้าเขาก็ดูได้ว่ามิตรแท้เราขายอะไรบ้าง แต่ทำไมลูกค้าต้องซื้อกับเรา เขามั่นใจในตัวเราค่ะ เขามั่นใจว่าเราต้องดูแลเขาได้